บิ๊กป้อมก็บอกว่าไม่มีแล้วบ่อนการพนันในกทม แต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับมีการไปตรวจสอบผู้ติดเชื้อที่จังหวัดอะไรฮะที่จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้กาญจนบุรีมีสี่คนแล้วนะฮะเพราะวันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกสอง ไหนว่าไม่มีบ่อนสองรายโควิดโผล่กาญจนบุรีทำงานบ่อนปิ่นเกล้า เอ้าไหนว่าไม่มีบ่อน คือวันนี้เนี่ยที่จังหวัดกาญจนบุรีนำมาโดยคุณจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี บอกว่าจากการตรวจสอบของจังหวัดเนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นอีกสองราย ที่ตำบลดอนชะเอมอำเภอท่ามะกามาจากบ่อนในกทมพูดชัดฮะ ทำให้กาญจนบุรีมีผู้ติดเชื้อแล้วสี่คน โดยรายละเอียดบอกว่าผู้ติดเชื้อทั้งสองรายเนี่ยเป็นชายอายุยี่สิบสี่ปีและหญิงอายุสามสิบปี ทำงานในสถานที่เล่นการพนันย่านปิ่นเกล้ากรุงเทพมหานคร ก็คือบ่อน สถานที่เล่นการพนันทำงานเลยนะครับมันก็คือบ่อน เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมตอนสองทุ่มเดินทางกลับมาที่บ้านตำบลดอนชะเอม ดีหน่อยครับเดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัว หลังจากนั้นก็เดินทางไปหลายจุดนะฮะวันที่สามสิบพักอยู่ที่บ้านตำบลดอนชะเอมจนถึงหนึ่งทุ่ม แล้วก็เดินทางไปดูบ้านที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีข้ามไปราชบุรีด้วยนะ ระหว่างทางเดินทางกลับมายังตำบลบ้านดอนชะเอมเนี่ยแวะรับประทานหมูกระทะในตำบลดอนชะเอม กินหมูกระทะกันสองชั่วโมงกลับถึงบ้านตอนสี่ทุ่ม หลังจากนั้นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมตอนห้าโมงเย็นเดินทางไปร่วมงานปีใหม่ กลับไปที่จอมบึงราชบุรี หนึ่งสองมกราคมพักผ่อนกับครอบครัวที่อำเภอจอมบึง ที่ราชบุรี แล้วจากนั้นวันที่สามมกราคมตอนแปดโมงเช้าเดินทางไปงานฟ้อนผี ที่ตำบลดอนชะเอมแล้วกลับบ้านมาพักผ่อน เริ่มมีอาการได้รับกลิ่นลดลง จนกระทั่งวันที่สี่มกราเข้ารับการตรวจหาโควิด สิบเก้า พบว่าติดเชื้อ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมะการักษ์ ส่วนผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงตอนนี้อยู่ระหว่างการกักตัวและก็ตรวจหาโควิด คือผมอ่านผมก็ไม่ได้อยากจะด่านะ ผมก็เป็นคนปากไม่ดีอยู่แล้วแต่คุณผู้ชมก็ดูไทม์ไลน์ของทั้งคู่สิครับ เขาทำงานอยู่ในบ่อนนะเขาทำงานอยู่ในบ่อนซึ่งที่ผ่านมาทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเป็นข่าวทั้งประเทศ ว่าโควิดมันติดจากบ่อน มีคนติดจากบ่อนเป็นจำนวนมาก ทั้งคู่ก็รู้อยู่แก่ใจนะว่าทำงานอยู่ที่บ่อน แล้วปีใหม่กลับบ้าน รู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองทำงานอยู่ในบ่อนมีโอกาสติดโควิด กลับบ้าน เนี่ยคุณผู้ชมก็ดูสิกินหมูกระทะร่วมงานประจำปีร่วมงานเทศกาลกินเลี้ยงกันสนุกสนาน เขารู้ตัวนะครับว่าเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงอ่ะ มันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบของ คนจริงๆสันดานนะพอพูดกันนะคือมันแก้ไม่หายหรอกครับคนที่สันดานมันไม่ดีเนี่ยยังไงมันก็ไม่ดี สันดานไม่มีความรับผิดชอบต่อคนอื่นยังไงมันก็ไม่มีครับ ผมถึงบอกไงครับว่า คนมันมีหลายประเภท ประเภทหนึ่งนี่นะครับดีมากเลยไม่ต้องขอเลย จัดการเองตัวเองเรียบร้อยไม่ต้องมีใครมาบอกเลย คนพวกนี้จะมีจิตสำนึกสูง อีกประเภทหนึ่งอาจจะหลงหลงลืมลืมต้องรอคนมาบอกคนมาย้ำ ถึงรู้แล้วก็ทำอีกประเภทหนึ่งอาจจะทำบ้างไม่ทำบ้างแต่มันมีอีกประเภทหนึ่งที่จะไม่ทำเลย จะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นน่ะ ใครจะเดือดร้อนช่างหัว ใครจะติดก็ช่าง ก็ตัวเองมาจากบ่อน แล้วดูดิไทม์ไลน์ไปกินหมูกระทะสองชั่วโมง ไปข้ามจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ ผมถึงบอกไงครับว่า คนประเภทสุดท้ายเนี่ย พูดไม่รู้เรื่องหรอกครับ คุณจะไปกราบแทบเท้าให้ทำเขาก็ไม่ทำ ผมถึงบอกไงครับคนประเภทแบบนี้ต้องเด็ดขาดกฎหมายต้องชัดเจน วันนี้ประเทศไทยติดเชื้อกันขนาดนี้แล้วครับไม่ต้องหน่อมแนมแล้วครับมันไปไกลแล้วเชื้อตอนนี้ นะครับจะมากลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวอีกสองคนจะไม่มาตรวจเดี๋ยวคนนั้นจะไม่มาตรวจ ไม่ทันแล้วครับมันไปไกลหมดแล้วกฎหมายต้องเด็ดขาดต้องเชือดไก่ให้ลิงดู แล้วไหนบอกว่าไม่มีบ่อน นะ เนี่ยวันที่ยี่สิบเก้ากลับบ้านแสดงว่าทำงานมาสุดท้ายอ่ะ วันที่ยี่สิบเก้าออกจากกรุงเทพตอนสองทุ่ม เหมือนคล้ายๆกับว่าคือทำงานเสร็จก็ออกอ่ะ แบบเนี้ย เหมือนกับทำงานเสร็จก็ออกเพราะว่าออกสองทุ่มไป ใช่ไหมคุณผู้ชมครับ เคสนี้ชัดนะเรื่องเรื่องจิตสำนึกอะนะครับ มีเคสที่น่านมันก็ถกเถียงกันว่าคุณก็รู้เหมือนกันว่าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงอะผมก็ขี้เกียจด่าแล้วคนมันจะมีประเภทแบบเนี้ย คุณพูดไปเถอะ คุณอธิบายไปเถอะ คุณขอร้องไปเถอะมันไม่ทำคือไม่ทำครับ คนมันมีหลายแบบ นะ แต่บางแบบที่เขาพลาดไปก็มีนะครับคือเขาไม่รู้จริงๆก็มีถ้าไปดูไทม์ไลน์ อย่างล่าสุดสาววัยยี่สิบห้าที่ไปเชียงใหม่แล้วไปเที่ยวผับเยอะๆโอ้โหน่ากลัวมากเพราะว่าผับใน งานปีใหม่เนี่ยโอ้โห คนอย่างกับมด คุณผู้ชมครับแล้วก็ใส่กันยับอ่ะนั่นเป็นภาษาวัยรุ่น นะอันนั้นก็บอกว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าเขาติดโควิด เขาไม่รู้จริงๆและไม่เข้าใจด้วยว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงเห็นไหมฮะมันก็มีหลายแบบแต่เคสเนี้ยจันทบุรีทั้งบ่อนเอ่ยทั้งไทม์ไลน์เอ่ยทั้งทำงานด้วยนะเป็นพนักงานเป็นพนักงานหมายความว่าไงก็คืออยู่ทั้งวัน เป็นนักเล่นอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไปแป๊บเดียว เข้าเข้าออกออกไม่ได้อยู่นานแต่พนักงานคือมันทั้งวันไง เห็นไหมคุณผู้ชมพูดให้ตายมันก็ไม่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  คุณขอร้องคนบางคนไม่ได้หรอก มนุษย์มันเป็นแบบนั้น คุณอย่าเอามาตรฐานตัวเองเนี่ยไปเทียบกับคนที่มาตรฐานต่ำกว่าคุณหรือเอาตัวเองไปเทียบกับคนที่มีมาตรฐานสูงกว่าคุณ มาตรฐานใครมาตรฐานมันสันดานใครสันดานมัน เป็นความจริงครับ เนี่ยไหนว่าไม่มีบ่อนนะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ